สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้วันนี้วันที่ 7 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องลีโออธิปในฐานะผมได้ตามความเคลื่อนไหวและนำเสนอเรื่องราวต่างๆของน้อง ผมจึงอยากมาร่วมอวยพรในวันคล้ายวันเกิดของน้องในวันนี้ด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปอวยพรให้กับน้องมาดูว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรจากโพสต์เกี่ยวกับวันเกิดน้องบ้าง ไปดูโพสต์ของน้องก่อนเลยนะครับ น้องลีโอมีโพสต์เพียงสั้นๆนะครับ แต่ความหมายลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ พร้อมรูปดังนี้ วันนี้ของทุกปีเป็นวันที่แม่เจ็บ 7 สิงหาคมรักนะครับแม่ น้องโพสต์ข้อความนี้นะครับทำให้เรารู้สึกนึกถึงวันที่เราเกิดเช่นเดียวกันเลยนะครับ ในส่วนของแม่เพนก็มีโพสต์ถึงลูกชายพร้อมรูปเช่นกันนะครับว่าสุขสันต์วันเกิดน้ำเมงขอให้นายเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไป มีความสุขสมหวังมีแต่คนรักคนชื่นชอบนะครับ รักนะนี่ก็เป็นคำอวยพรของคุณแม่เพนที่มีต่อลูกชายสุดที่รักนะครับ และในส่วนของต้นสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็มีโพสต์คำอวยพรเช่นกันดังนี้นะครับ สุขสันต์วันเกิดน้องชายคนเล็กของยุ้งข้าวเรคคอร์ดน้องลีโออธิปขอให้น้องลีโอมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และอยู่ครองใจแม่ๆและแฟนๆแบบนี้ไปนานๆนะ มาร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องลีโอกันค่ะ #ลีโออธิปลีโอไมค์หมดหนี้ยุ้งข้าวเรคคอร์ดสำหรับผมก็ขออวยพรให้น้องลีโอจงประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในทุกๆอาชีพที่ทำนะครับ มี FC แฟนคลับมากมาย เงินทองมากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือร่องใต้ ก็ขอให้ปลอดภัยตลอดทุกๆการเดินทางนะครับ คุณบิดรมารดาคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง สุขสันต์วันเกิดนะครับ น้องลีโออธิปสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโอ คุณแม่น้องลีโอ ยุ้งข้าวเรคคอร์ด และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Birthday, happy birthday to you.